โอเคเสียงด้วยนะเป็นเสียง
เออเดี๋ยวบอกให้ปิดเสียงนิดนึง
เออแล้วก็โอเคพร้อมไหมคะพร้อมไหมพร้อมค่ะยัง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 รอไลฟ์รอไลฟ์แป๊บนึง
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวนะคะ
คุณเกอร์ค่ะผู้บริหาร จี ยู ครีเอทีฟนะคะตัวแทน บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท น้องบอสชัยกมลและน้องม่านมุกนะคะชยา พร้อมไหม จ๋าจ๋ามือสั่นเลยจ๋าเขาไลฟ์วันนี้เขาไลฟ์สด ยังจ๋า โอเคค่ะพร้อมค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อ่าคุณก็พูดถึงงานวันนี้หน่อยค่ะ
ค่ะก็สำหรับงานในครั้งนี้นะคะ Japan Expo Thailand สองพันยี่สิบสี่ จะเกิดขึ้นในวันที่ สอง สาม สี่ กุมภาพันธ์นะคะที่นี่เลยค่ะ Central World ลานด้านนอกแล้วก็ด้านในมีทั้งหมดด้วยกัน สิบเก้า โซนนะคะ
ปีนี้เข้าสู่ปีที่เก้าแล้วมันจะมีความพิเศษยังไงบ้างคะ
ก็สำหรับในปีนี้แน่นอนในเรื่องของคอนเทนต์เราจัดเต็มในทุกๆโซนเลยนะคะทั้ง สิบเก้า โซนต้องบอกว่าเป็นเหมือนเราจัด สิบเก้า งานในที่แห่งเดียวไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของศิลปินที่จะบินมากว่า สามร้อย ชีวิตนะคะรวมถึงศิลปินไทยนะคะ T-Pop แล้วก็ยังมีน้องๆนักแสดงต่างๆนะคะที่เข้ามาร่วมผนึกกำลังระหว่างไทยกับญี่ปุ่นในงานในครั้งนี้ภายใต้ธีม Journey to Japan นะคะก็คือเราจะยกญี่ปุ่นมาอยู่ที่ Central World แห่งนี้ค่ะ ค่ะ
เห็นบอกจะมีความพิเศษในเรื่องวันอ่าการ์ตูนวันพีซมาด้วยเป็นไงคะ
ใช่ค่ะสำหรับ One Piece นะคะเราก็จะมี One Piece Cafe อยู่ที่นี่และหลังจากงานนี้เองเราก็ยังมีในส่วนของ One Piece Exhibition จะเกิดขึ้นนะคะตั้งแต่วันที่ สิบ เป็นซอฟต์และ สิบสี่ นี่ก็เปิดเต็มนะคะก็วันนี้จำหน่ายบัตรแล้วบอกเลยว่าสำหรับงานในครั้งนี้ใครที่มาจะได้ของสะสม One Piece แบบเป็น rare item นะคะก็เราจัดด้วยกันที่ชั้น แปด ของ Central World ค่ะ
แค่เปิดตัววันนี้ก็บอกเลยว่านำทัพศิลปินแนวหน้าของเมืองไทยมาเลยเป็นยังไงบ้างคะแต่ละคน
ก็ ค่ะก็ต้องขอขอบคุณน้องๆที่อยู่ข้างๆนะคะทั้งน้องๆ บี เอ็น เค น้องบอสนะคะน้องม่านมุกนะคะก็มาเป็นตัวแทนสำหรับศิลปินในวันนี้นะคะวันนี้ต้องบอกว่าน้ำจิ้มให้น้องพูดดีกว่านะคะโอเค
ไงบ้างคะบอส
ครับผมก็สำหรับวันนี้ใช่ไหมครับก็ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอบคุณ Japan Expo เลยครับผมที่เชิญชวนผมมาเนาะรู้สึกเป็นเกียรติมากๆแล้วก็ดีใจมากๆครับผมที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของงานในครั้งนี้นะครับบอกเลยว่า Japan Expo ครั้งที่เก้าเนี่ยยิ่งใหญ่มากๆเลย
ค่ะ
นะครับมีถึง สิบเก้า โซนซึ่ง
ใช่
ยกญี่ปุ่นเนี่ยมาถึงที่ไทยเลยนะครับใครที่อยากเที่ยวญี่ปุ่นแต่ไม่มีโอกาสได้ไปนะครับก็เชิญชวนทุกๆคนนะครับผมมามาท่องเที่ยวกันได้เลยนะครับ
อ่า
ม่านมุกเขาเรียกอะไรศิลปินเต็มตัวครั้งแรกบนเวทีนี้เลย
ค่ะ ก็ในส่วนของ Entertainment นะคะ ที่คุณโตได้บอกไปแล้วนะคะ ในปีนี้ยิ่งใหญ่อลังการมากๆ มีศิลปินไอดอลญี่ปุ่นกว่า สามร้อย ชีวิตนะคะ รวมถึงศิลปินไทยกว่า สองร้อย ชีวิตด้วยกัน รวมทั้งหมด ห้าร้อย กว่าคนเลยนะคะ เพราะฉะนั้นรับรองว่ายิ่งใหญ่แน่ๆ ซึ่งมันเองนะคะ ก็จะขึ้น stage โชว์เดี่ยวในครั้งนี้ด้วยค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ
ตัว บี เอ็น เค มีความพิเศษอะไรสำหรับปีนี้คะ
ค่ะ ก็อย่างที่บอกนะคะว่า Japan Expo เนี่ย น่ารักกับพวกเรา บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอทมาก
อืมอือฮึ
ๆ เลยค่ะเพราะว่าเชิญพวกเราเนี่ยมาร่วมงานทุก ๆ ปีเลย ซึ่งปีนี้ครั้งที่
ค่ะ
เก้า เนี่ย งานจัดยิ่งใหญ่ขนาดนี้พวกเราเองก็เตรียมโชว์ที่สุดพิเศษมาให้ทุกคนได้ชมเลยค่ะ แล้วก็เราได้เชิญชวนน้อง ๆ ของพวกเรา ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท มาด้วยค่ะก็รอติด้ตามดูนะคะ
เย้ เย
ใครอยากมาดูก็มาดูพวกเรากันเยอะ ๆ เลยนะคะ
ค่ะ
อ่ะคุณเกอร์วันจริงเนี่ยจะยิ่งใหญ่ขนาดไหนคะ
ก็อย่างที่บอกวันนี้นะคะ ก็เป็นแค่ส่วนเล็กๆเลยนะคะสำหรับวันจริง สิบเก้า โซน ศิลปินนะคะ กองทัพญี่ปุ่นไทยจัดเต็มทุกโซนนะคะ ทั้งเรามีทั้งหมด ห้า เวทีด้วยกันด้านนอก สอง แล้วก็ด้านในอีก สาม นะคะ จัดจนไปถึงชั้น ห้า ชั้น แปด เลยนะคะ ก็คนที่มาขอให้เตรียมความพร้อม ฝึกออกกำลังกายกันให้ดีนะคะ เพราะเราจะต้องไปข้างนอกข้างในตลอดทุกโซน แล้วก็รวมถึงเรายังมีในส่วนของ Creator นะคะ มี สตาร์ทอัพ มีในเรื่องของแฟชั่นโชว์มีโอ้โหอนิเมะมังกะอาหารโอ้ต้องบอกว่าไปติดตามกันได้นะคะ ในเอ่อ official website ของทาง Japan Expo Thailand ได้สำหรับตารางงานทั้งหมดที่จะเกิดขึ้นค่ะ
อ่ะสุดท้ายนี้คุณฝากงาน
ก็สำหรับงาน Japan Expo นะคะ เรามีด้วยกันปีละแค่ครั้งเดียวสำหรับมหกรรมญี่ปุ่นที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในเอเชียนะคะ ครั้งที่ เก้า แล้วก็ขอให้ทุกๆท่านวันที่ สอง สาม สี่ ในลาน เซ็นทรัลเวิลด์ด้านนอกและก็ด้านในนะคะ สิบเก้า ส่วนในการขอให้มาร่วมสนุกกันเยอะๆค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมิ้นโถไหมคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ อะไรนะคะ
เกิด
ขอยืนถ่ายรูปหน่อยเออตัวคอมเมนต์ถูกที่สุด
อ๋อใช่